เดินหน้าดูกันต่อคุณผู้ชมคะพูดถึงการปราบปรามผู้มีอิทธิพลกันบ้างนะคะตอนนี้ภาครัฐบอกว่าเดินหน้าอย่างเต็มที่ไม่ไว้หน้าไหนทั้งนั้นจะเป็นทหารตำรวจรวมถึงภาคเอกชนด้วยนะคะ
เห็นว่าเอาจริงเอาจังมากเพราะว่านายกรัฐมนตรีขีดเส้นเอาไว้ว่าภายในหกเดือนจะต้องมีการปราบปรามอย่างจริงจัง
อืม ค่ะ ใช่อย่างล่าสุดนี่ก็ลงพื้นที่ไปที่บริเวณจังหวัดนราธิวาสนะคะไปโรงแรมชื่อดังคุณผู้ชมคะเพราะมีรายงานมาบอกว่ามีการเปิดบ่อนพนันออนไลน์ค่ะตอนนี้ทั้งทางทหารตำรวจ ดี เอส ไอ ก็เลยร่วมกำลังกันไปตรวจค้นบ่อนออนไลน์ตามนโยบายของภาครัฐซึ่งทางผู้บัญชาการทหารบกพลเอกธีรชัยนาควานิชในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยก็เลยมอบหมายนะคะนโยบายไปยังผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่บอกว่าให้ไปดูหน่อยนะคะปราบปรามคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปฏิบัติการคราวนี้แหละค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยกระจายกำลังกันเข้าไปตรวจค้นหกจุดในพื้นที่ของโรงแรมริเวล่าแล้วก็บริเวณที่อยู่ใกล้เคียงพบของกลางหลายส่วนทีเดียวมีทั้งโพยการพนันเงินสดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาเชื่อนะคะว่านี่แหละค่ะใช้สำหรับเล่นพนันออนไลน์ประมาณหกสิบเครื่องด้วยกันมีตู้นิรภัยห้าใบรถเบนซ์หนึ่งคันรถนิสสันรุ่นเซฟิโร่หนึ่งคันแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ปรากฏว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาชาวต่างชาติได้หนึ่งคนไปตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นที่อยู่ในเครื่องคอมนะคะก็พบว่าบ่อนออนไลน์เชื่อมโยงกับบ่อนพนันออนไลน์อีกหลายแห่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
นอกจากไปเจอตัวชาวต่างชาติเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะคะทางรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองพันเอกจตุพรกลัมพสุดนะคะกอรมน ภาคสี่ส่วนหน้าก็เป็นหัวหน้าชุดจับกุมบอกว่าเดี๋ยวจะไปเชิญตัวนายธนันชัยพีรนันทสิทธิ์หรือว่าเฮียกุ๋ยอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วเป็นเจ้าของโรงแรมริเวล่าเนี่ยแหละค่ะไปเชิญตัวมาเพื่อมาให้ปากคำแต่จากการพูดคุยกันเบื้องต้นนายธนันทชัยรับนะคะว่าเป็นเจ้าของโรงแรมนี้จริงแต่ว่าบริเวณที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็พบของกลางเคยมีชาวมาเลเซียเข้ามาติดต่อขอเช่าห้องพักคือเขาเช่าแบบยกชั้นแล้วเช่าแบบเป็นรายเดือนด้วยเดือนละหนึ่งแสนกว่าบาทนะคะพอเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจนะคะก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายว่าเขาเช่าห้องเอาไว้เพื่อการใดกันแน่
ค่ะก็ผลการตรวจสอบเบื้องต้นที่เข้าไปดูเนี่ยนะคะปรากฏว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นหลักหลายพันคนนะคะแล้วก็เงินหมุนเวียนที่ปรากฏอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์หลายร้อยล้านบาททีเดียวทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูนะคะว่าเชื่อมโยงกับใครบ้างก็เตรียมที่จะขยายผลต่อไปค่ะ
ค่ะเดี๋ยวติดตามกันนะคะสำหรับความคืบหน้าในการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเข้มข้นและก็จริงจังจริงๆค่ะ
ค่ะ